สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขนลุกหลังพูดถึงแตงโม ขนลุกเชียร์ ฑิฆัมพรพูดถึงแตงโมเรื่องนี้กับเจอเหตุการณ์ที่น่าตกใจ ต้องบอกเลยว่าแม้แตงโมจะจากไปแล้วกว่า 4 เดือน แต่แตงโมยังคงอยู่ในใจในความทรงจำและมีเพื่อนๆที่ยังรักและไม่เคยลืม แถมเรื่องราวของแตงโมยังถูกพูดถึง ล่าสุดนางเอกชื่อดังเชียร์ ฑิฆัมพรเพื่อนสนิทที่โลดแล่นในวงการบันเทิงออกมาพูดถึงแตงโมอีกครั้ง โดยสาวเชียร์ได้พูดถึงความสนิทสนมเล่าเรื่องราวของแตงโมในรายการตีสิบเดย์เริ่มต้นจากการประกวดเล่นละครด้วยกันหลายเรื่อง ก่อนจะบอกว่าแตงโมมีความน่ารักและนิสัยเหมือนนักเลงเล่นอะไรเหมือนเด็กผู้ชาย นอกจากนี้เชียร์ยังพูดเรื่องราวตลอดเวลาที่ผ่านมาออกมาตอบคำถามกับสื่อประเด็นการเสียชีวิตของแตงโม อยู่ดีๆ ไฟก็ดับลงและกระพริบทำเอาสาวเชียร์ถึงกับพูดออกมาว่าเอาดีๆขนลุกแล้วนะใครไปทำอะไรหรือเปล่าขนลุกนะเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำเอาคนในรายการตกใจและงงจนขนลุกไปตามๆกันเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ